ปิดตำนานหาเฮาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ดังซื่อบื้อเอาใจไปหามึงเจ็บ เพียงแค่ปลายเล็บเขาขอยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผใจมันบ่เฟียว
ห้ามเจ้าของห้าม
ห้ามเจ้าของ โอ๊ย
น้องแชมป์กำลังจะเต้นดีๆเลยอ่ะ แชมป์เล่นอะไรเนี่ย
พี่ยุงนั่นแหละขวางมือฉันเองอ่ะ
ยังไงก็ช่าง งั้นเรามาเริ่มขนมสีกันเลย
วันนี้มีสีม่วงปะทะ
สีชมพู
ของแชมป์มีลูกอมสีม่วงบลูเบอร์รี่ แล้วก็รวมถั่ว มีเยอะมากเลยครับ มีแอลมอนด์มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีแมคคาเดเมีย แล้วก็ถั่วลิสง อันนี้ก็คือถั่วลิสงนะครับ แต่ถ้าพระสงฆ์จะเป็นแบบนี้นะครับ
ครูบาแชมป์ช่วยหมูเด้งด้วย
ครูบงครูบาอะไร นี่แค่เราซ่าเว้ย
ส่วนของพี่นกยูงเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบ และก็ลูกอมเบอร์รี่รวม